สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแทนนี่ก็อยู่กับองค์กร Bangkokvanguards นะคะ ในวันอาทิตย์นี้นะคะ เราก็จะมีโครงการที่จะร่วมกันเอ่อสนับสนุนผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ โดยการ raise เงินนะคะเป็นเป็นเอ่อเราก็เข้าบัญชีเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ ในครั้งนี้นะคะก็ชื่อโครงการว่า Wipe That Tide นะคะเอ่อวันนี้นะคะก็จะเห็นเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ใส่เสื้อสีขาวนะคะ มาช่วยกันนะคะ ในบนเสื้อเนี่ยก็จะเขียนเป็นคำต่างๆ ว่าช่วยเหลือประเทศไทยนะคะ โครงการครั้งนี้เนี่ยเป็นอาทิตย์ที่ สี่ แล้วค่ะ อาทิตย์แรกเนี่ยเริ่มกันด้วยเอ่อเพื่อนๆ สาม คนนะคะที่มาทำงานในประเทศไทย แล้วก็รู้สึกว่าเอ่ออยากตอบแทนประเทศไทยนะคะ ก็เลยรวมตัวกันค่ะทำสร้างกิจกรรมในการเช็ดกระจกรถที่เอ่อติดไฟแดงอยู่นะคะ เพื่อคิดว่าจะสะสมช่วยเหลือนะคะ รวบรวมเงินนะคะ ในการไปช่วยเอ่อทำถุงกู้ภัยนะคะ ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บิ๊กซีราชดำรินะคะ เพื่อจะมาซื้อเออน้ำยาเช็ดกระจกนะคะ ซึ่งเป็น น้ำยาเช็ดกระจกค่ะ ซึ่งเป็นส่วนประกอบในการเอ่อกิจในการทำกิจกรรมของเราณวันนี้นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังต้องซื้อน้ำเปล่าด้วยค่ะ เพราะว่าเราต้องทำให้เพื่อนๆที่มาช่วยเหลือเนี่ยเอ่อไม่ขาดน้ำนะคะ เพราะว่าอากาศข้างนอกเนี่ยค่อนข้างจะร้อนนิดนึง นี่ก็เป็นจำนวนน้ำเปล่าที่เราจะต้องซื้อนะคะ ก็ นอกจากนั้นเนี่ย ก็ยังนอกจากน้ำเปล่าแล้วก็น้ำยาเช็ดกระจกเนี่ยนะคะ เราก็ยังต้องมีที่เช็ดกระจกด้วยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะสุดท้ายนะคะ เราก็เจอแล้วค่ะเนี่ยค่ะคือหน้าตาที่มันเอ่อเป็นอยู่นะคะ ที่เราจะใช้ไปในการเช็ดกระจกหน้ารถค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำยานะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีที่เช็ดกระจกด้วยค่ะ เราก็พร้อมแล้วนะคะสำหรับการไปทำกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะนี่นะคะก็เป็นทีมของเราที่จะมาช่วยกันในวันอาทิตย์นี้ค่ะ เราก็จะแยกย้ายไปตามจุดต่างๆนะคะ เพื่อจะทำการปัดกระจกแล้วก็เอ่อ raise money เพื่อจะเอามาสนับสนุนในมูลนิธิของเราค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเซ็นทรัลเวิลด์นะคะกำลังกำลังโชว์วิดีโอคลิปของเออองค์กรของเราอยู่นะคะ เป็นวิดีโอคลิปที่กลุ่มของเรานะคะ ได้ทำกันขึ้นมาเองค่ะ ค่ะแล้วนี่นะคะที่ที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มของเราค่ะ เป็นกลุ่มที่ เก้า นะคะ ก็จะมีสมาชิกทั้งชาวต่างชาติ แล้วก็เพื่อนๆคนไทยด้วยกันค่ะ ตอนนี้ก็กำลังแยกอุปกรณ์นะคะ ในการเอ่อนำไปเช็ดกระจกอยู่ค่ะ Guys, say hi to the camera. ค่ะแล้วก็มีเพื่อนๆมาจากทุกที่เลยนะคะ นี่ก็เป็นมีทั้งอังกฤษอเมริกาอ่าแล้วก็มีพี่น้องคนไทยด้วยนะคะ แล้วก็มีคนเยอรมันด้วยนะคะ แล้วก็ฟิลิปปินส์ค่ะตอนนี้นะคะก็อยู่ในรอบที่ สอง แล้วก็แล้วก็ สาม ของการเอ่อ raise money ของเรานะคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ทำงานกันอย่างขมักเขม้นนะคะ ถ้าเกิดจะเห็นได้ แล้วก็ ค่ะตอนนี้นะคะก็มีหน้าที่เป็นหน้าที่คนแบ่งไปนะคะค่ะคนนี้ก็จะเป็นคนนี้ก็จะเป็นคนที่เออเราหนูก็มีหน้าที่ทำอย่างนี้ไปด้วยนะคะ ก็จะมีคนเช็ดกระจกสองคนนะคะ แล้วก็มีคน raise money แล้วก็มีคนถือเอ่อป้ายรณรงค์น้ำท่วมค่ะ สวัสดีค่ะ
We did already. We love you guys.
Oh, I know.
We did already. We'll keep on helping and we'll never stop.
Alright, where are you from?
Uh, we're basically from India, but we stay in Thailand and we're going to give water as well today.
Oh, thank you so much.
All right.
Thank you. ค่ะ เมื่อกี้นะคะก็เป็นเอ่อผู้ช่วยเหลือจากประเทศอินเดียนะคะ แต่ว่าเขามาอยู่ที่ประเทศไทยค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะช่วยเหลืออีกเยอะๆเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ Hi,
Hi.
where are you from?
I'm from the U S.
From the U S. Uh, this เอ่อเป็นผู้ช่วยเหลือจากเอ่ออเมริกานะคะ Uh, how do you feel about this project?
I think it's great. I'm a school teacher, so I hope some of my students come out and support us too.
เย้เขาบอกว่าตอนนี้นะคะเขาทำเป็นเอ่อเขามีหน้าที่เป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษอยู่นะคะ แล้วเขาก็หวังว่ามีจะมีนักเรียนของเขาอีกหลาย ๆ คนมาช่วยร่วมโครงการนี้ค่ะ uh, what how do you heard of, of us?
Um, on Facebook, a girlfriend of mine's Thai. She introduced us.
ค่ะเขาเรียนรู้เอ่อองค์กรนี้นะคะจาก Facebook นะคะ เพราะว่าเพื่อนของเขาเป็นคนไทยเนี่ยเอ่อบอกเขาถึงโครงการนี้ค่ะโอเคค่ะนี่นะคะก็เป็นกลุ่มเพื่อนๆคนไทยที่มาช่วยเหลือกับเราค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่ออิงค่ะ
ชื่อพี่อิงนะคะ พี่อิงมาจากไหนคะ
มาจากธรรมศาสตร์ค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วพี่อิงเอ่อได้ยินเรื่องโครงการของเราที่ไหนคะ
อ๋อ จากพี่สาวอะค่ะ
อ๋อ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็รู้สึกยังไงกับกับโครงการอันครั้งนี้บ้างอะคะ
ก็สนุกดีอะค่ะ แล้วก็ได้ช่วยคนที่ประสบภัยจริงๆด้วยอะค่ะ
อืมได้ข่าวว่าที่ธรรมศาสตร์ก็น้ำท่วมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วแล้วบ้านพี่ได้ประสบเอ่ออุทกภัยด้วยหรือเปล่าคะหรือว่า
ไม่อะค่ะ ก็เลยแบบว่ามาแบบช่วยที่ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ ค่ะนะคะก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของคนไทยที่แบบมีน้ำใจช่วยเหลือกันนะคะ เข้ามา join a good cause with us เอ่อต่อมาเราก็จะไปสัมภาษณ์ข้างล่างบ้างค่ะ ค่ะวิธีการทำงานของเรานะคะก็คือว่าเราจะรอจนกว่ารถเนี่ยจะติดไฟแดงนะคะจากจากนั้นเนี่ยทีมของเรานะคะก็จะทำการปัดกระจกของรถแต่ละคันนะคะ แล้วก็โปรโมทเรื่องโครงการของพวกเราค่ะ แล้วก็จะมีผู้ที่มีใจร่วมทำบุญกับเรานะคะ ก็จะทำการบริจาคเงินให้กับพวกเรานะคะสำหรับเงินการบริจาคเนี่ยตั้งแต่ทำมาสามอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์แรกเนี่ยนะคะเราก็สามารถ raise เงินเนี่ยนะคะได้ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทค่ะ แล้วก็อาทิตย์ที่สองเนี่ยพอมีคนเริ่มเข้ามาทำเข้ามาร่วมกับเรามากขึ้นนะคะ เราก็ทำเงินได้ อ๋อหนึ่งแสนสามหมื่นบาทค่ะ แล้วก็ในอาทิตย์ที่สามนะคะ มีเพื่อนๆมาช่วยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคนค่ะ แล้วก็สามารถรวบรวมเงินเนี่ยได้มากกว่า สามแสน บาทเลยค่ะ ก็มาดูกันนะคะว่าอาทิตย์นี้เนี่ยยอดรวมของเราเนี่ยจะมีเท่าไหร่ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับคุณชื่ออะไรคะ
อ่าคุณณัฐธิดาครับ
ค่ะ คุณสุนันทิดานะคะ มาจากกรุงเทพหรือเปล่าคะ
อ๋ออยู่กรุงเทพนี่ครับ
อ๋อที่เราที่บ้านประสบภัยน้ำท่วมด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ฮะจวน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 ครับ
อ๋อแล้วมีมีอะไรจะบอกกับผู้ประสบภัยน้ำท่วมบ้างไหมคะ
ก็ให้สู้ๆกันไว้เราก็ช่วยช่วยกันไป
อ๋อค่ะ
ครับครับ ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ One more สวัสดีค่ะเอ่อชื่ออะไรคะ
อ๋อออสครับออส
อ๋อคุณออสนะคะ คุณออสที่บ้านประสบภัยน้ำท่วมด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อยังครับยัง
อ๋อ ยังใช่ไหมคะ แต่แบบอาจจะใช่ไหมคะ <laughs> มีอะไรจะพูดกับผู้ประสบภัยน้ำท่วมบ้างไหมคะ
โอ้ขอให้เป็นกำลังใจให้ครับขอให้สู้ๆครับ
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ Hi, right now we're here with Dave, who's from Chicago, and he's joining our cause as well. Hi, Dave.
Hi. <laughs> I don't know what am I supposed
How do you heard of the of, of our cause?
I, I don't really know. I I just heard about it one way or another.
You just woke up one day and then.
I think maybe just randomly on Facebook from a friend. It's the word's getting around, so you know a lot of people are hearing about it now.
Is it your first time joining us?
No, I was here last week, so it's my second time.
How is it? How do you like it so far?
It's it's you know it's it's nice. It's uh it's exciting. There's good people, good energy. So all in all, I feel like I'm doing something positive.
Cool. ค่ะ You want me to translate? ค่ะเนี่ยนะคะเมื่อกี้ค่ะก็เป็นเพื่อนของเรานะคะ ชื่อเดฟมาจากชิคาโกนะคะ นี่เป็นครั้งที่เป็นอาทิตย์ที่สองที่เขามาช่วยในการปัดกระจกกับพวกเรานะคะ เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาดีใจมากที่มาได้ร่วมกับโครงการอะไรที่ดีๆ อย่างนี้นะคะเขาทำให้เขารู้สึกดีค่ะ ค่ะสำหรับที่เพื่อนๆที่อยากจะร่วมร่วมโครงการกับเรานะคะ แต่ว่าสงสัยว่าเงินของพวกเราเนี่ยจะเอาไปทำอะไรนะคะ ในขณะนี้เนี่ยเรามีเป้าหมายที่จะสะสมเงินให้ครบหนึ่งล้านบาทนะคะ เพื่อนำไปแพ็คซื้อของมาแพ็คถุงกู้กู้ภัยนะคะสำหรับบุคคลที่ประสบอุทกภัย แต่ว่ายังไม่ได้รับการช่วยเหลือค่ะ ส่วนเงินเนี่ยเราก็จะทำการบริจาคไปให้กับมูลนิธิดวงดวงหาทิพย์นะคะ เป็นมูลนิธิที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ เพื่อจะนำมาเอ่อเอาเงินส่วนนี้ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ กลุ่มที่ เก้า ของเรานะคะ ก็ได้ทำการรวบรวมเงินจากเอ่อการปัดกระจกเรียบร้อยแล้วค่ะ กลุ่ม nine make some noise สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ กลุ่ม เก้า นี่ก็เป็นกลุ่ม เก้า ของเรานะคะกำลังนับว่าตอนนี้วันนี้เนี่ยสามารถเอ่อสะสมเงินเนี่ยได้เท่าไหร่บ้างนะคะ Group nine make some noise. You want one more time? All right, group nine, you ready? One. ค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดทั้งหมดของพวกเราคือ เก้าหมื่น บาทค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ธนาคารกรุงเทพนะคะกำลังทำการนับตังค์อยู่ค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็น ตังค์เยอะมาก <laughs>
เรานับตังค์แล้ว เราเห็นว่ามันถึงหนึ่งล้านแล้ว
หนึ่งล้านแล้วใช่ป่ะโอ้ย
หนึ่งล้านแล้ว มันเป็นแค่สี่อาทิตย์ แล้วก็เราสู้เยอะ มันมันได้
เราเหนื่อยเรา เราเราพยายามเต็มที่แต่เรามีความสุขถึงเราจะเหนื่อยแต่เราก็มีความสุขที่เราได้ทำ
ใช่ ใช่แต่ว่าเรายังไม่หยุดนะ อาทิตย์หน้าเราจะทำอีกครั้งหนึ่ง อยากให้คนไทยที่ที่ดูวิดีโอนี้ เขาต้องมาช่วยช่วยด้วยนะครับ ใครก็ได้มาชวนเพื่อนมาที่มีฝรั่งมาด้วย โอเค โอเค ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ